สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทรรศนะฟุตบอลกับเว็บทีเด็ดสเต็ปแตกนะครับ วันนี้ก็คืนวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภานะ คืนนี้ก็มีทรรศนะบอลคัดกันมาพูดคุยกัน สาม คู่นะครับ คู่แรกนะครับจะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้เตะกันเวลา สองทุ่มครับไปดูสถิติของคู่นี้ก่อนครับ เริ่มต้นกันด้วยตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนเตะไป สามสิบสาม เกมครับ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แล้วก็แพ้ไปถึง สิบสาม เกม ปัจจุบันมีอยู่ สี่สิบสอง แต้มส่วนของทางฝั่งเอเวอร์ตันต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มย่ำแย่ครับ ลงตกลงไปอยู่ในโซนตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยครับคืนนี้นะครับเอเวอร์ตันน่าจะหนีตายอย่างดุเดือดเลยนะครับเอเวอร์ตันนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนเตะไป สามสิบสาม เกม ชนะ เก้า เกม เสมอ ห้า เกม แล้วก็แพ้ไปถึง สิบเก้า เกมครับ ปัจจุบันมีอยู่ สามสิบสอง แต้มคืนนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับถึงจะหนีพ้นโซนตกชั้นขึ้นมาได้ครับ ไปดูสถิติ ห้า เกมล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันกันก่อนครับเอเวอร์ตันนะครับ ห้า เกมล่าสุดชนะ สอง เกม เสมอ หนึ่ง เกม แล้วก็แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดนะครับชนะเชลซีมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าดุเดือดมากครับสำหรับแมตช์นี้นะ ส่วนของทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ห้า เกมล่าสุดก็ไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ สาม เกม แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดนะครับก็ไปแพ้โรม่านะครับทำให้ตกรอบไปนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะ ส่วนสถิติ head to head ของคู่นี้ก็เจอกัน ห้า เกมล่าสุดเป็นของทางฝั่งนะครับเอเวอร์ตันนะครับชนะไป สอง เกมนะครับเลสเตอร์ซิตี้ ห้า เกมล่าสุดไม่สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันได้แม้แต่เกมเดียวครับ มาดูคาดการณ์แผนการเล่นของคู่นี้คืนนี้ครับคาดว่านะครับคืนนี้เลสเตอร์ซิตี้น่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับตั้งรุกตั้งรับนะครับแผนนี้นะครับใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนครับส่วนนักเตะที่บาดเจ็บของ อ่า เลสเตอร์ซิตี้นะครับมีอยู่ สอง คนนะครับก็มี อ่าเอ็นดีดีนะครับแล้วก็แรนเบอร์ซานนะครับนักเตะบาดเจ็บอยู่ สอง คนด้วยกัน ส่วนของทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับคาดว่าคืนนี้จะมาในแผน สาม สี่ สาม นะครับก็จะมีนะครับเอมรายเกรนะครับซิการิสันและก็กอร์ดอนนะครับยืนเป็นกองหน้า สาม ตัวด้านหน้านะครับส่วนผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับเหมือนเดิมนะนักเตะบาดเจ็บของเอเวอร์ตันนะครับต้องบอกว่า มีอยู่หลายคนนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มีอ่าฟานเดอร์เบกนะครับที่รอเช็คความฟิตนะครับแล้วก็ ส่วนนะครับเปเตอร์สันก็มีอาการบาดเจ็บครับอ่าแอนโดรทาวเซนก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับแล้วก็มีเบนกุดฟรีนะครับก็มีอาการบาดเจ็บต้องบอกว่า สาม ตัวที่มีอาการบาดเจ็บต้อง เป็นตัวเก่งทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับของทางฝั่งเอเวอร์ตันนะ มาเรามาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับคาดว่านะครับราคาที่เปิดมาน่าจะเป็นทางทางฝั่งนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ต่อเอเวอร์ตันนะครับคืนนี้นะครับเอเวอร์ตันน่าลุ้นมากนะครับสำหรับ เป็นการทีมหนีตกชั้นนะเพิ่งชนะเชลซีมาได้ด้วยนะแต่ก็มองจากสถิติแล้วนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับฟอร์มการเล่นของเอเวอร์ตันคู่นี้น่าจะลุ้นเลสเตอร์ซิตี้ครับทรรศนะบอลคู่แรกของเราขอไปทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ก็แล้วกันครับ ส่วนมาดูบอลคู่ที่สองนะครับก็ยังอยู่ที่บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างนอริชซิตี้นะครับทีมบ๊วยจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะคู่นี้เตะเวลาสองทุ่มครับเตะพร้อมกันกับคู่ของเลสเตอร์ซิตี้นะ เรามาดูตารางคะแนนกันก่อนครับนอริชคืนนี้เจ้าบ้านนะครับแต่นาราวัตนอริชนะปัจจุบันอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางคะแนนนะเตะไปสามสิบสี่เกมชนะห้าเกมเสมอเกมแล้วก็แพ้ไปถึงยี่สิบสามเกมด้วยกันปัจจุบันมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มก็ การันตีนะครับการตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของทางฝั่งของนอริชซิตี้นะ ส่วนของทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะเตะไปสามสิบห้าเกมครับเตะน้อยกว่านอริชซิตี้อยู่หนึ่งเกมแล้วก็ชนะไปสิบห้าเกมเสมอเจ็ดเกมนะครับแพ้ไปถึงสิบสามเกมด้วยกันปัจจุบันมีอยู่ห้าสิบสองแต้ม ส่วนสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมนะครับชนะ ศูนย์เกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปแพ้แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันนะครับทำให้ไม่ได้เข้าชิงบอลถ้วยยูโรป้ามานะครับสำหรับเวสต์แฮมนะ ส่วนของทางฝั่งเจ้าบ้านนอริชนะครับห้าเกมล่าสุดชนะหนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันเกมล่าสุดนะครับก็แพ้แอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อศูนย์ แล้วคาดการแผนการเล่นของทางฝั่งนอริชคืนนี้นะครับคาดว่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งครับก็จะมีปุกกี้นะครับที่ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับตัวหน้าประจำของทางฝั่งของนอริชนะครับนักเตะนอริชนะครับต้องบอกว่าบาดเจ็บกันเป็นเป็นแผงเลยนะครับเป็นแผงเลยนะครับสำหรับนักเตะของนอริชบาดเจ็บนะส่วนของทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับคาดว่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะ โดยจะ มีนักเตะบาดเจ็บแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็เวสต์แฮมนะครับต้องถือว่าช่วงปีนี้นะรักษา สภาพร่างกายของนักเตะไว้ได้ดีนะครับแต่ว่าอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนก็ถือว่าพอได้ลุ้นอยู่นะครับสำหรับทางทางฝั่งเวสต์แฮมนะ แล้วเรามาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับเป็นของทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับบุกไปเยือนแล้วก็บุกไปต่อนะราคาคาดว่าเปิดมาที่ราคาต่อครึ่งควบลูกครับ คู่นี้นะทรรศนะบอลนะครับขอลุ้นที่ทางของทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเพราะว่านอริชไม่มีอะไรลุ้นแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะทรรศนะบอลคู่ที่สองไปทางฝั่งเวสต์แฮมคาดว่าเวสต์แฮมชนะแน่นอนครับสำหรับคืนนี้นะ ส่วนบอลคู่สุดท้ายของเรานะครับจะเป็นบอลกันโซเซเรียเออิตาลีครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเวโรนานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอ่า เอซี มิลานครับคู่นี้จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่ห้าครับไปดูสถิติกันก่อนครับ เวโรนาเจ้าบ้านปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนนะเตะไปสามสิบห้าเกมนะครับชนะสิบสี่เสมอ สิบแล้วก็แพ้ไปถึงสิบเอ็ดเกมปัจจุบันมีอยู่ห้าสิบสองแต้มส่วนของทางฝั่ง เอซี มิลานนะปัจจุบันอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนนะครับเตะไปสามสิบห้าเกมชนะยี่สิบสามเกมเสมอเก้าเกมเข้าแพ้ไปสี่เกมเท่านั้น ปัจจุบันมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดแต้มต้องบอกว่าปีนี้นะครับ เอซี มิลานลุ้นแชมป์คันโซซีเรียเอเต็มตัวครับตอนนี้นะครับคะแนนตามหลังจากฝูงอินเตอร์มิลานอยู่แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นแล้วก็เตะน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดคืนนี้ถ้าชนะก็จะกลับไปขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วก็จะนำอินเตอร์มิลานถึงสองแต้มด้วยกันนะ ฟอร์มล่าสุดของทางทางฝั่ง เอซี มิลานนะครับชนะสามเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฟิออเรนติน่านะครับชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ของทางฝั่งเวโรนาเจ้าบ้านนะครับห้าเกมล่าสุดชนะสามเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับเกมล่าสุดก็บุกไปชนะกายารีมาได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับเจอกันห้าเกมล่าสุดนะครับเป็นของทางฝั่ง เอซี มิลานนะครับชนะไปถึงสามเกมครับเสมอสองเกมเวโรนานะห้าเกมล่าสุดไม่สามารถเอาชนะ เอซี มิลานได้แม้แต่เกมเดียว ส่วนคาดการแผนการเล่นของคู่นี้คืนนี้ครับคาดว่าเวโรนานะครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่งครับโดยมีนักเตะสองคนด้วยกันนะครับส่วนของทางฝั่ง เอซี มิลานนะคาดว่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งครับเป็นแผนเก่งของเขาเลยนะครับสำหรับ เอซี มิลานคืนปีนี้นะ แล้วไม่มีนักเตะบาดเจ็บนะครับไม่มีนักเตะเช็คความฟิตนะครับต้องบอกว่าความพร้อมเต็มถังนะครับสำหรับ เอซี มิลานนักเตะฟิตเต็มที่ทุกตัวนะ ราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับคาดว่า เอซี มิลานนะครับจะเปิดมาที่ราคาต่ออย่างน้อยๆนะครับครึ่งลูกครับก็คู่นี้ครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เอซี มิลานน่าจะชนะเวโรนาได้อย่างไม่ยากอย่างแน่นอนครับก็ทรรศนะบอลคู่ที่สามนะครับขอลุ้นไปทางฝั่ง เอซี มิลานครับคาดว่า เอซี มิลานชนะอย่างแน่นอนครับสำหรับคืนนี้นะก็จบกันไปครับสำหรับทรรศนะบอลสามคู่นะครับของเรานะครับคู่แรกนะครับ เอซี มิลานคู่ที่สองนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่ที่สามเลสเตอร์ซิตี้ครับ ใครที่ต้องการทรรศนะบอลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บทีเด็ดสเต็ปแตกไว้ด้านล่างนะกดเข้ากันไปดูกันในเว็บได้เลยนะครับเรามีทีเด็ดทรรศนะบอลแจกกันเพียบเลยนะครับทุกลีกนะครับทุกคู่ทุกลีกเลยนะส่วนใครที่ไม่อยากเข้าไปอ่านเข้าไปดูนะครับอยากจะอขอจาก ไลน์แอดนะครับก็แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์แอดไว้ให้เช่นกันครับแอดไลน์เข้ามาขอกันตรงๆได้เลยนะครับขอทรรศนะบอลคืนนี้ ก็จบกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะ ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ